ผมไปเล่นกับ เทนนะ
ได้พี่
เออ
บ้านเทนมีรถไปะเนี่ย
มีรถผมคันหนึ่ง
อ๋อโอเค
รอไปเล่นมาฟ้านะมาฟ้าเล่นได้
คูณ3พี่
ได้
Watch out!
โอเคพี่
โอเคลืมเลย
มาร์คเหลืองยังไม่มีใครวนมา
มักเหลืองอะนะเราลงไป
ยังไม่ มีใครวนมา
ก็ได้นะไปก่อนสองก็ได้นะ ถ้าคิดว่าเล่นได้อะ
แต่อีกเวนึงผมก็มองดีเหมือนกันนะพี่เวเขามาส้มอ่ะ
แต่ไม่แต่ถึงเวลาเราก็ค่อยเข้า
มันไกลไปว่ะ
ใช่พี่ก็ว่าดีแต่ว่าเราต้องรับนะถ้าเข้าไปก่อน
300เมตร
ได้หมด
กับอีกเวนึงคือ
ผมว่าเราเล่นมาร์คฟ้าเลยก็ได้ก็ดีนะที่พี่โก้บอกอะเพ
เราจะตีก็ได้เว้ย ใช่มาฟ้าหลบได้
ราะว่า
รอบหนึ่งก่อน
บ้านเราอะมันใกล้วงขาว
อืม
คนอื่นต้องเข้าก่อนเราถ้าเข้าไปเราก็ยิงฟรีอยู่ดี
อืมเดี๋ยวพี่รอที่รถถ้าพวกเองยิงเสร็จแล้วเดี๋ยวพี่ขับรถไป
มีคนจะไปทีมบ้านระเบียง
มีคนเป็นทีมมัน
ชาร์จต่อ
ทีมเรา
ตาย มันจะล่วง
ชาร์จไม่ทัน
ตัวอีกตัวหนึ่งเห็นปะ
ตายแล้วพี่มันโดนยิงหมดแล้ว
ไม่เห็น
โอเค
มันโคตรไว
จริง
มันยิงล่วงรถโคตรเร็วอ่ะ
สองตัวด้วย
ไม่มันล็อกไว้อยู่เว้ยเก่งทางเนี้ย
อืมไวมากตะกี้ เอาเรื่องอันเนี้ยหลังเนี้ยคมอยู่เนี้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮียเฮียเฮียหลังนู้นยิง แม่งเคาะรวดแล้วโดนด้วย
4 วินะพี่
เก่งมาเก่งมาปล่อยเพื่อนค้ำให้เรา
โอเคพี่
เฮ้ยเทนรถมา
ด้านหลังวกปักกี้มา
ไว้หลังมา
น็อก
น็อกหนึ่ง
ทีม
พี่โก้ขับเลย
ขึ้นรถไม่ได้ว่ะเก่ง
น็อกสอง
ตรงไหน
แต่ตัวท้ายพี่
บ้านผม
พี่โก้ซ้ายพี่โก้ซ้าย
เฮ้ยมันวนมาชนเรา
หมดหมด
น็อก
สวย
หมดหมด
น็อกน็อกหมดหมดไปเลยพี่
หมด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 
ไปเลยเดี๋ยวค้ำให้
ไม่เก็บไม่เก็บ
ไม่ทำไม damage ผม bug อะผมยิงมันเป็นเลือดสีแดงเป็นเป้าขาวอะ
มาเล่นตรงนี้
โอ้ยโอ้ยเฮียต้องไปรถเทนว่ะ
เก่งพี่คุมหลังให้
ผมค้ำบ้านให้เพื่อนนะพี่
ให้ออกด้วย
เท
อืม
กันไปพร้อมกันป่ะ
นไม่เราไปเลยไปเลยเทนวงจี้ตูดไปละออกเลย
เก่งมีรถกำลังขับมาหาเราทางนี้
Watch out!
ทางไหนโอเคมันน่าจะเข้าห้องน้ำป่ะพี่ เฮ้ยมาว่ะ
ไม่เข้า จอดจอด
จะล่วง
ซ้ายยังลง
ล่วง เฮ้ยไม่ล่วงได้ไงวะ โอ้
โดนลาดหมดเลยวะ
โอ้ผมยิงอย่างเจ็บไม่ล่วง
เฮ้ยฟังพี่
โกดังเหมือนว่างป่ะ
เราต้องชาร์จตรงมาฟ้า
โอเควนกลับไปตีนะ
มาฟ้าด้วยเหรอพี่โอเค
พร้อมปะเดี๋ยวเราขับอ้อม
พร้อม
พร้อม
ขวานะปั๊มยาน้ำให้เรียบร้อย
ผมพร้อมอยู่
พี่โก้
เลย
เฮ้ยเดี๋ยว
ไปคันเดียวพี่โก้ไปคันเดียวผมไปจิ๊บ
จี๊บพวกเองจะล่วงหรือเปล่าถามแค่นั้นแหละ
น่าล่วง
บักกี้ผมว่าล่วงมากกว่า
ถึก เฮ้ยเหมือนมันตีกันอยู่เลยใช่
มามามา
ขึ้น
อันนี้รถที่เพิ่งเติมไปนะรถอันน่ะ
ขึ้น
ไปเลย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 
รถขวา
มามามา
เดี๋ยวพี่โก้จะจอดค้ำก็ได้นะเดี๋ยวผมทิมสาม
เฮ้ยพี่รู้แล้วเราเล่นเวนี้ได้นะมาฟ้าเนี่ย
ตามพี่โก้ได้นะ
เนี่ยมันรับกันอยู่พี่มันรับกันอยู่มันรับกันอยู่มันรับกันอยู่
ได้ตีต้องตีพี่
มันรับกันอยู่นะ
อ่าตีตีตี
น็อกหนึ่ง
สวย
โอ้โหเหี้ยตรงนี้สองแล้วว่ะ
น็อกสองน็อกสอง
ตรงนี้สาม
หมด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 
ฝั่งขวาสามด้านล่างมีด้านล่างมีเนินด้าน
ถ้ามีผม
โอเคโอเค
ล่างที่มันยิงพี่อะมี
ถ้ามีผมบักอะผมยิงใครไม่ตายอะ
เฮ้ยเนตไอ้เหี้ย
ระวังเนตขึ้นมา
เน็ตเน็ตเน็ต
เนินล่างนี้มีเลยสามคนสามคน
ผมกำเนตผมกำเนต
ผมยิงใครไม่ตายนะพี่
เออไม่เป็นไรไม่เป็นไร สวยน็อกหนึ่งตะบัสเอ้ยตะบัสเอาขวายิงได้ตะบัสเอาขวายิงได้
ผมต้องใช้เน็ตฆ่าวะเน็ตตัวเรา
น็อกหนึ่งนี่หน้าตะบัส
น็อก
ตัวเหลือตัวไกลเหลือตัวไกล เหลือตัวไกล
ตรงรถ
เทนเองปาเสร็จแล้ววิ่งไปได้เลยอยู่ตรงนั้นแหละตรงที่เองปา
ผมปาไฟ ผมปาไฟ ผมปาไฟไล่แล้วเดี๋ยวล็อกให้
ผมยิงมันไม่ตายอะ
เก่งวิ่งตรงรถขาวรถขาว นั่นแหละ
สมองติดไฟมันติดไฟมันติดไฟสวยพี่
อ้าวมันโดนไฟตาย
หมดปะ
ตาย
หมดแล้ว
ผมยังไม่
สวยชุบเลย
ผมยิงใครไม่ตายอะ
อยากดึงยาไงโคบอยู่
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
จริงเหรอ
ตะบัสเอารถมาทำบังเกอร์ให้หน่อยตรงมาฟ้า
ขอเก็บแป๊บนึงกระสุนเกลี้ยง
แล้วก็โฟกัสหน้าวงให้หน่อย
โอเคครับ
ได้
บ่าเสร็จแล้วเก็บไป
ติ๊กเหลืองมันมีขึ้นจากบ้านคันหนึ่งนะพี่มันมีปักกี้อะ
ได้ ฉันต้องดูซ้ายไว้คนหนึ่งอ่ะ
เดี๋ยว
มันไปรับหน้ามันไปรับหน้าเนินพี่
โฟกัสซ้ายไว้ก่อน โอ้ตะบาสเอารถคันนี้มาทำบังเกอร์ไม่ได้วะ
ไม่เป็นไรพี่
ตรงข้ามตะบาสเห็นเปล่า
เข้าใจผมเข้ามาเดี๋ยวผม set smoke ไว้ให้เพื่อนแล้วเพื่อนเข้ามาทำเป็นบังเกอร์
ได้
เข้ามาจอดใน smoke ผมนะ
เทนรับซ้ายเลย
ได้พี่ได้พี่
เทนรับซ้ายกันเราสองคนอ่ะ
เลือกจอดกระจายกระจายก็ได้นะครับผม set smoke ให้แล้ว
เดี๋ยวพี่สโมกไปหลังต้นไม้เรารับซ้ายเพื่อนน้อง
ไม่ปล่อยเก่งเล่นกับเทนไปตะบาสเล่นของตะบาส ตะบาสตรงนี้เล่นได้
โอเคครับ
มาฟ้า
ต้องรีบปั๊มยาก่อน ขวาห้องน้ำจะโผล่ขึ้นมายิง
มันมีคนอ่ะเดี๋ยวพี่
ไปก่อนก็ได้มันอยู่บนหัวตะบาสอ่ะ เนี่ยมันอยู่บนหัวตะบาส
ผมเน็ตไล่ก่อนนะไม่สุด
ได้ ยังไม่ต้องรีบเข้านะพวกเองตัดสินใจกันเลยว่าจะเข้า
ได้ได้ได้
ครับครับ
ตอนไหน
อ่า
หินขวาผมเล่นได้ดู
เก่งเองวิ่งระวังตรงข้ามมันยิงได้เก่ง
หินนี้
เฮียลั่น
หินม้าเขียวผมเล่นได้
ตรงหินนั้นคือมีเหรอตาบาส
ไม่เล่นได้ครับผมบอกว่าเล่นได้เล่นได้
โอเคโอเค
ไปช้อนไม่ถ้า
จอดรถปิด
งั้นเดี๋ยวงั้น
ด้านล่างว่างอ่ะไปช้อนล่างไว้คนนึง
ขวา
โอเคโอเค
อ่า
ตะบัสมาให้เพื่อนหน่อยว่าล่างตรงไหนว่าง
งั้นเดี๋ยวไปพี่เดี๋ยวรับเรื่อยๆ เทนเดี๋ยวเราไปพร้อมพี่นะมาเขียวอ่ะ
เดี๋ยวนะ ตรงนี้ตรงนี้
ได้พี่
ไปช้อนหิน
ตรงนี้ได้ตรง
เดี๋ยวเรา
นั้นเลย
นี้ได้
ค่อยเข้าเราเอาคิวไปก่อน
ในวงอยู่
ผมยิงใครไม่ตาย
หินมาร์คฟ้าพี่โก้นะครับเดี๋ยวมาให้อีกรอบหนึ่งเผื่อไม่เห็น
ทำไมตรงนั้นไปให้ไปเล่นตรงนั้นเหรอ
ไม่มีเก่ง
ใช่ครับ
ไปเลยไปเลยแล้วเทนค่อย
ไปเลยไปเลย
โอเคโอเค
วิ่งไปเติมตะบาสก็ได้
รู้เรื่องรู้เรื่อง
ไม่แต่ผมมันเล่น
ได้พี่ ผมมีรถอยู่
หลังหินไม่ได้เดี๋ยวมันปาเนตมา
พอแล้วเก่งมันอยู่นอกวงเองเล่นเนินนี้ได้
พี่ เนิ นนี้ดีกว่าไหมอืม
ต้นไม้หน้าต้นไม้หน้า
ดูอยู่พี่
นี่แหละโกงละ
บ้านบนหัวกำลังขี่ไปทางพี่
ขวามา
โอเค
เอ้ยช่วยยิงหน่อยช่วยยิงหน่อยทางขวามันจะมาทางผม
ขวาเก่งมา
สองตัว
ตรงหินสอง
ช่วยยิงหน่อย
ได้ได้ได้เล่นได้
เฮ้ยมันมีก่อนหน้านี้มันมีคนนึงอยู่แล้วเก่งฟังพี่มันมีเองต้องถอย
น็อกหนึ่ง
โอเค
เก่งมันรู้ว่าเองอยู่นี่
รู้เรื่องพี่โอ้โห
ไม่ทันละ
หินขวาน็อกหนึ่ง
ดึงได้ปะ
ได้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 
มันมาซ้ำไม่ได้มันมาซ้ำไม่ได้
ผมลองลงไปดึง
ใช่ใช่ตาบาสล็อกได้ตาบาสล็อกได้ชิวๆวงผมนะ
ต้องจอดรถยังไง
ตะบัดล็อกให้เพื่อนก่อน
ไม่ต้องจอดไงจอดไงเลยมันเองเล่นนะโอเค
ไม่เห็นว่ะพี่ผมยิงน็อก ไปแล้ว
Marked a vehicle.
เออไม่เป็นไรเล่นไปก่อน
มีอีกตัวหนึ่งมีอีกตัวหนึ่งตรงสโมองอ่ะ
เทน
แล้วยังเหลืออีกตัวหนึ่ง
ได้พี่เข้าใจ
สโมกไปในนั้นได้นะเขาอาจจะหมอบแยกกันแล้วนะ
ผมไม่มีระเบิดนะ ได้ครับ
วงเรานะ วงเก่งอ่ะ
มีตัวใกล้ตัวหนึ่ง
หลังโอเคหลังต้นไม้ หลังต้นไม้ต้นที่สอง
บนหัวผมจะเดิน
ตะบาสโฟกัสเพื่อนก่อนไม่ต้องโฟกัสบนหัว
มองไม่เห็นนะพี่
โอ้ยเฮียเกือบน็อก
ไปเอาตัวไปอยู่หลังหินตะบาสเอาตัวไปอยู่หลังหินเออแล้วโฟกัสทางเพื่อน
ตะบัสใช่โฟกัสทางผมหน่อยเขาพยายามจะทำพวกผมเล่า
ล็อกหนึ่ง
เออ
ตายปักโอ้ยไอ้เหี้ยหัวโผล่อ่ะพี่
สามหนึ่ง โอ้โหมันเห็นเหรอวะเออ
เออมันเห็น
ไม่เป็นไรนะพี่
ช่างมันช่างมันไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เราปิดแชมป์ได้อยู่พี่วงอย่างงี้
อันนี้คือ
ข้ามไปข้ามไป
รู้แล้วนะบนหัวผมมีนอกนั้นผมไม่รู้แล้วนะ
Watch out!
ฮะ
โฟกัสมาทางตะบาสคนหนึ่งตะบา
ผมมองอยู่ผมมอง
เทน
สคานเข้า
อยู่ผมมอง
ในสโมกนี่มีนะเทน
วงได้
โอเคพี่
ตรงเนี้ยตรงนี้เนี่ยมันมีไอ้เชี่ย mark ไม่ได้วะ
ไม่พี่ปล่อยให้เขาเล่น เลยพี่เดี๋ยวผมคานเป็นถ้าตายตายผมก็ทำได้เต็มที่แล้ว
Enemies ahead!
โฟกัสเล่นกันเลย
โอเค
เพราะว่าวงฟ้ามจะเดินแล้วมันไวน่าจะคานเข้าไม่ทัน
เก่งฟังพี่อย่าไปอยู่ใกล้รถเก่ง
โอเคครับพี่ โอ้ไม่ได้วะพี่
อย่าลืมโฟกัสไฟล์ด้วยนะครับ ไฟล์ก็เดินเหมือนกัน
เนตมาเก่งซ้ายมาเก่งซ้ายมาเก่ง
ไฟล์มา
อ๋อโอเค ทัมมิ่งปาระเบิด
มันน็อกหนึ่งครับไฟล์น็อกหนึ่งไฟล์น็อกสอง
เห็นละ
ตาย
ซ้ายหมด เหลือตีขวา
ซ้ายอีกตัวพี่
ซ้ายซ้ายเข้าไปชิว ซ้ายยังไม่หมดนะซ้ายเหลือหนึ่ง
ความยาความยาความยามีตัวคาน
เหลือสาม
เหลือขวาสอง
อีกตัวนึง
สามสองแล้ว
เหลือสามคนอ่ะ
ระวังรถระเบิด
สอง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  สองสองนะ ฟังพี่คานไปเล่นขวาทั้งคู่เลยคานเล่นขวา เก่งไปเล่นขวากับเทน
ตัวขวาตัวหนึ่ง
ขวามันมีตัวเดียว เองต้องคอยเทรดให้เพื่อนอ่ะ
ผมไม่มองซ้ายแล้วนะ
อืมรู้เรื่องพี่เข้าใจไม่มองเหมือนกัน
8 วิ
ผมว่าจังหวะนี้ต้องปล่อยให้เล่นกันละ
วงกำลังจะเดินนะ 4 วิ
ผมถอดกระเป๋านะ
ต้นไม้
เฮ้ยมันอยู่ตรงต้นไม้เลย
ครับ
มีเน็ตปะ
มีลูก
มี
มันโดด
หนึ่งผมเอง
ไฟ
เช็คอยู่
ลุกเก่ง
โอ้โหเฮ้ยเอ้ยโทษเลยไม่ได้มองซ้ายพลาดเอง
เออไม่เป็นไรสวยแล้ว
ลูกนี้นะแบ่งกันมอง
ไฟลุกแบบเห็นเลยอะเมื่อกี้
โทษเลยครับ อืม